บัวบกโขดต้นนี้ครับพี่น้อง ขุดมาจากป่านี่แหละ เอามาฝากพี่อยู่ที่ทำงานครับ เอามาให้เพิ่นก็บ่มีเวลาดูแลดอก เดี๋ยวฉันสิเอาไปตั้งไว้ในกระถางพะนะวะ เบิ่งเพิ่นตั้งไว้ในกระถางอีหลีพี่น้อง ดินก็บ่ใส่ให้งอแหม เอาตั้งไว้ซื่อๆ นี่ครับ ฮากมันก็ลงไปในกระถางนั่นน่ะ อันกระถางมันมีดินอยู่หน่อยหนึ่งแม่นบ่ เคิ่งหนึ่ง เพิ่นเอาตั้งไว้ซื่อๆ ครับ ดินก็บ่ใส่ไว้ให้ บ่ได้หดน้ำ บ่ได้อิหยังมากมายเลย ก็คิดพ้อก็หดจั่งซี้นะ อาทิตย์หนึ่งหดเทื่อหนึ่งซี้ ลางเทื่อก็ให้เทวดาเพิ่นหดให้ เบิ่งติล่ะใบเขาแตกขึ้นมาใหม่ครับ อันนี้ให้เพิ่นมาได้ 2 ปีแล้วเด้อ ใบก็น่าสิขึ้นมาได้สองรอบสามรอบนี่ล่ะ เบิ่งติล่ะครับ ความงามของเขาครับพี่น้อง โอ้ นี่ล่ะ ความงามของบัวบกโขดก็คือเขาได้โชว์ใบแบบนี้แหละครับพี่น้อง ได้ชมได้เห็นจั่งซี้มันก็ชื่นตาชื่นใจเนาะ งามอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย สุดยอดว่ะ